ถ้าสมมติว่าเพื่อนคนนั้นเขากรี๊ดแบบ เจเจมากเลยอย่างเงี้ยแล้วพูดถึงแต่เจเจได้ไหม
โอ้ยก็แม่ผมไงฮะ
<laughs> แล้วเราโอเคใช่ไหม
<laughs> โอเค ผมชินแล้วจัง
ทำไมเราต้องถอนหายใจไปในพร้อมๆกับการพูดโอเค
คือมันคือมันเป็นจังหวะในความที่แบบเนี่ยอย่างล่าสุดผมลงคลิปเต้นกับคุณเจเจ
อืม
แล้วผมลงคลิปเต้นกับใครหลายคนมาเยอะมาก7 8 กุ้ง7 8 9อะไรแม่ไม่เคยโพสต์ ลงเจเจปุ๊บโพสต์เลยทันทีเลยหรือว่าแบบบางทีไปงานคู่อย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
คือเราก็ไม่รู้สึกอะไรนั้นที่แบบแม่จะลงรูปแบบเออลูกไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแต่รูปแรกเป็นรูปพี่เจ
จริงเหรอ
เออประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณห้ารูปแรกเป็นรูปพี่เจ
<laughs> แล้วเราอ่ะ
แล้วจะแบบค่อยเป็นรูปไอซ์อยู่ประมาณสองรูปแล้วก็ค่อยเป็นรูปคู่แม่กับพี่เจที่เหลือ
อ๋อ
<laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเออโอเคผมมีพี่ชายก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่จริงๆแล้วก็รู้เนาะว่าลึกสุดใจของแม่อะก็เป็นเรา
<laughs> ค่ะ ใช่แต่ว่าแค่แบบอย่า
ลึกไปหน่อย
แต่ว่าแค่เออแค่ลึกๆไปหน่อย
<laughs> โอเค
<laughs> ใช่ฮะ
เนาะแต่เราเข้าใจเราโอเค
เข้าใจแล้วเขาโอเค
อันนี้ไปถึงแม่เลยนะคำถามนี้ไปถึงแม่เลยนะ
ใช่แบบมามีฟังอยู่หรือเปล่า
โอเค มามีมาแปลว่าโอเคนะคะเพราะว่าฝึกมากับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับ ใช่ใช่